ลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้อยู่กับเกม Seven Knights Re:Birth นะคะ เล่น 7K กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงนะคะทีม CC ที่กำลังเป็นที่นิยมเนาะคิดว่าหลายๆ คนน่าจะเริ่มได้ยินเข้าหูกันแล้วนะคะ กับทีมที่เป็น CC เมลคีนะ ซึ่งเจขออนุญาตเรียกทีมนี้ว่าทีมมะเร็งแล้วกันนะ เพราะว่าเหมือนมะเร็งไม่มีผิดนะคะ แปะโรคร้ายนะคะ แปะโรคร้ายแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะคะพอตายเสร็จปุ๊บ ส่งไปให้คนอื่นอีกนะคะนี่มันทีมมะเร็งชัดๆนะดูมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรานะคะมาพูดถึงการจัดทีมมะเร็งกันดีกว่าเนาะว่าทีมมะเร็งเนี่ยมีตัวไหนบ้างใช้ตัวไหนได้บ้างเนาะเงื่อนไขคืออะไรการจัดคงจัดของนะคะ แล้วก็วิธีการใช้ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ ก็กดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอจัดเต็มนับ 10 ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมเศรษฐกิจ พบกันที่บูธ Richman Shop นะจ๊ะ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกมชั้นนำในราคาถูกสุดๆ มีให้เลือกเติมมากมาย หรือจะเติมเกม Seven Knights Re:Birth ราคาคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แพ็ค มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ s p Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แถม point สะสมต้องที่ Richman Shop มาทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของทีมเนาะ ทีมมะเร็งนะคะ จัดยังไงจัดแบบไหนได้บ้างนั่นเองนะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยเนาะเมลคีนะคะ ตัวต้นตอการแปะสถานะนะคะเมลคีเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ skill ที่2นะคะ เรียกว่าทวนกระแสพลังเวทนะคะ ซึ่งไอทวนกระแสพลังเวทเนี่ยเวลาที่เขาใช้ skill นี้ไปนะคะ จะมีการแปะนะคะ ในส่วนของทวนกระแสพลังเวทนะคะ ให้ในส่วนของเป้าหมายนั่นเอง แต่เทคนิคการแปะนะคะจำเป็นต้องมีพันธมิตร 3 ตัวก่อนนะ ก็คือเมลคี1แล้วก็อีก 2 ตัวต้องเป็นตัวเวทนั่นเองนะ ถึงจะสามารถใช้ทวนกระแสพลังได้ ซึ่งทวนกระแสพลังเนี่ยมีอัตราติดอยู่ที่ 40%และเวลาติดแล้วจะอยู่ประมาณ 2 turn ด้วยกันนะ ติดไปแล้วทำให้ศัตรูนะคะ โดนเหมือนสถานะกัดกร่อนนะคะ เวลาที่ไปสะกิดเขานะคะ เขาจะมีการโดนนะคะ ความเสียหายเท่ากับ 12%ของ HP สูงสุดของตัวเป้าหมายเองนะ ก็คือเลือดสูงมาจากไหนนะคะ เก่งมาจากไหนนะคะ ก็โดน 12%นะคะ เท่ากับ HP สูงสุด แต่มันก็มี limit อยู่นะคะ ก็คือในส่วนของปริมาณความเสียหายที่ได้รับเนี่ย ยังไงก็จะไม่มีทางเกิน 90%นะคะของพลังโจมตีของตัวเมลคีเองนั่นเองนะ และนอกจากนี้นะคะ หลังจากที่แปะไปแล้วเนี่ย คือถ้าตัวละครตัวนั้นตาย มีโอกาส 100%นะคะที่จะโยนสถานะไอ้มะเร็งเนี่ยให้กับตัวเป้าหมายตัวอื่นอีกที่อยู่ในสนามที่ยังไม่ตายนะ โอนให้ 3 คนนั่นเอง และสามารถ stack นะคะ ทับซ้อนสูงสุดกันได้ถึง 7 ครั้งนะคะ ก็คือ7คูณ12 เข้าไปนั่นเอง มันก็จะโดนแบบเหมือนกดกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนไปเรื่อยๆนะทุกคนและนอกจากนี้นะคะ ยัง ได้รับปริมาณฟื้นฟูลดลงนะคะ ซึ่งเหมาะกับการเอาไปลงหอคอยมาก มันจะมีตัวละครที่ชอบ heal นะคะ heal ที 7,000 heal ที 10,000 heal ไม่พอทั้ง heal ทั้งชุบอะไรเงี้ย อันนี้น่ารำคาญมากแล้วนะเนี่ย ตัวเมลคีเนี่ยหรือว่าทีมเมลคีทีมมะเร็งเนี่ยจะเหมาะมากๆนะคะกับการไปลงหอคอยที่ต้องเจอตัวละครพวกนั้น เพราะเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องแรงมากก็ได้ แต่เราขอแปะสถานะมะเร็งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกัดกร่อนมันให้ตายทีละนิดนั่นเอง ฟังดูแล้ว skill นี้ดูดีใช่ไหมดูเป็นกัดกร่อนนะคะ ที่สามารถอยู่ได้แบบตลอดเวลาอยู่ได้แบบอมตะ แต่ข้อเสียของเขาคือเมลคีเป็นตัวละครที่บางมากทุกคนคือโดนจิ้มแบบ 2-3 ทีก็จะหลับแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยทีมเนี้ยจำเป็นต้องเหมาะกับตัวละครที่เป็นสาย CC เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นการหลับเป็นหิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถให้ศัตรูเนี่ยใช้ในส่วนของการโจมตีได้นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill นี้ก่อน skill นี้จริงๆก็มีการ support นะคะในส่วนของเรื่องตัวเมลคีที่มันบางอยู่นะ คือ skill นี้เป็น skill หนึ่งนะคะโจมตีแบบหมู่มีอัตรานะคะที่จะทำให้หมดสติได้นะ ดังนั้นถ้าหมดสติก็คือไม่สามารถโจมตีทีมเราได้เนาะและนอกจากนี้นะคะพันธมิตรสายเวทนะทั้งหมดนะคะที่อยู่ในทีมเนี่ยจะได้รับนะคะโล่ด้วยนะทุกคนเท่ากับ 40% ของพลังโจมตีเวทนะคะของตัวเมลคีเองดังนั้นเนี่ยเมลคีเนี่ยจะไม่แนะนำให้ใส่อะไรเลยนะคะ นอกจากในส่วนของเวทนะทุกคนเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะคือ cri ช่างมันป้องกันช่างมันอะไรช่างมันนะคะแต่ว่าเน้นในส่วนของพลังโจมตีเวทให้สูงๆนั่นเองนะเพื่อที่จะ 1 ได้โล่เพิ่มขึ้นและ 2 ก็คือสามารถกัดกร่อนนะคะศัตรูได้แรงมากขึ้นนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะอีก skill หนึ่งเนี่ยที่แนะนำให้อัพ skill ก็คือในส่วนของจอมเวทผู้เสื่อมทรามนั่นเองนะคือตัวเมลคีเองเนี่ยก็อย่างที่บอกนะว่าเขาอะค่อนข้างบางเนาะเขาก็เลยมีในส่วนของ passive นะคะที่ให้ตัวเองเนี่ยได้รับพรนะคะก็คือความเสียหายจะไม่เกิน 40% ของ HP สูงสุด และถ้าเพื่อนๆนะคะสามารถอัพ skill นี้ได้เนี่ยพรของเขาเนี่ยที่ครั้งหนึ่งเนี่ยโดนตีไม่เกิน 40%เนี่ยจะกลายเป็น 25%แทนดังนั้นเนี่ยทำให้เขาสามารถยืนได้นานขึ้น เพราะว่าชัวร์แน่ๆว่าตีมาครั้งหนึ่งเนี่ยจะไม่สามารถเกิน 25% ของ HP เขาได้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าโดนพิษเลือดไหลหรืออะไรก็ตามประมาณนี้เขาจะค่อนข้างแพ้ทางนั่นเองเนาะทีนี้นะคะหลังจากรู้แกนหลักแล้วนะว่าจำเป็นต้องมีเมลคี1ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวถัดมานะคะเรามาดูในส่วนของทีมของเมลคีกันบ้างดีกว่าเนาะทีมของเมลคีนะคะจริงๆจะแนะนำอยู่ให้ประกอบด้วย2ตัวละครตัวนี้นะซึ่งปกติมันคือ3ตัวละครอยู่แล้วก็คือมีเมลคี1แล้วก็มีเพื่อนอีก2ตัวแรกที่จะแนะนำเนี่ยคือยูชินนั่นเองทุกคนยูชินเนี่ยข้อดีของเขาอ่ะคือมีในส่วนของการเพิ่มเข้าเป้าตลอดเวลานะทุกคนทำให้มีโอกาสติดสถานะเนี่ยมากขึ้นนั่นเอง รวมถึงนอกจากนี้นะคะ skill ของยูชินเองเนี่ยมี CC มากถึง2 skill ด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัมพาต skill 1เนาะแล้วก็ในส่วนของอัมพาตอีก skill 2นั่นเองนะตัวนี้เนี่ยดังนั้นจะช่วย support นะคะในส่วนของเมลคีได้ดีมากๆเพราะว่าสามารถแปะ stun ช่วยในส่วนของการทำให้ฝั่งตรงข้ามในติด CC ไม่สามารถทำ turn นะคะหรือว่าโจมตี damage ใส่เราได้นั่นเอง และตัวละครถัดมานะคะที่อยากให้ใส่คู่กันนะคะก็จะเป็นในส่วนของยอนฮีเนาะซึ่งยอนฮีเนี่ยทำไมแนะนำนะคะคือ1เลยเนี่ย skill หมู่ของเขาเนี่ยสามารถทำหลับไหลนะคะหรือว่าเป็น CC ที่ ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถออก skill ได้ 50% นั่นเองนะเอาไปคู่กับในส่วนของยูชินนะคะก็มีโอกาสเพิ่มนะคะในส่วนของผลเข้าเป้ามากขึ้นเนาะและที่สำคัญจริงๆนะคะจะเป็นในส่วนของ passive เนาะตัว passive ของน้องยอนฮีเนี่ยมีในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับพันธมิตรนะคะที่เป็นพลังโจมตีเวททุกคนนะและนอกจากนี้นะคะก็คือมีความเสียหายไม่มีผลด้วยนะอันนี้เจอัปเกรด skill ให้น้องเขานะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเวท 25 แล้วก็ไม่มีผลเนี่ยเพิ่มเป็น 4 ครั้งนั้นคือก็อย่างที่บอกเนาะว่าในส่วนของเมลคีจำเป็นต้องใส่ในส่วนของพลังโจมตีเวทให้ได้สูงๆเพื่อที่จะให้ศัตรูเนี่ยโดนแรงด้วยแล้วก็มีในส่วนของโล่ที่หนาขึ้นด้วยนะและตัวนี้ก็เหมาะเป๊ะๆเลยนะที่มาเพิ่มพลังโจมตีให้ในส่วนของเมลคีพอดีและนอกจากนี้ยังมี skill support ตัวเองนะคะความเสียหายทั้งหมดไม่มีผลอีกนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยคือ skill ก็แรงอยู่แล้วนะคะตัวน้องเนี่ยมี support ตัวเองแล้วก็มี support เมลคีด้วยนั่นเองและในส่วนนะคะของ2ตำแหน่งที่เหลือนะทุกคนก็คือตัวว่าง2ตัวนะคะก็สามารถใส่เป็นในส่วนของแทโอก็ได้นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยปั้นแทโอไว้อยู่แล้วสามารถใส่แทโอได้เพราะแทโอเนี่ยมี skill ในการทำ damage หมู่นั่นเองสามารถไปสกิดนะคะตัวละครทุกตัวเนี่ยที่ติดในส่วนของมะเร็งอยู่เนี่ยให้ทำ damage burst damage เข้าไปได้เนาะรวมถึงนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครเวทตัวอื่นๆนะอย่างเช่นวาเนสซ่าเองนะคะหรือว่าในส่วนของน้องลินเองอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาใส่ support ได้เนาะเพราะอย่างวาเนสซ่าเนี่ยคือดีมากๆนะมี skill คุ้มกันตัวเองนะในส่วนของคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดนะคะให้ตัวเอง2 turn นะ อาจจะมีบางตัวที่ตีทะลุได้แต่ก็อย่างน้อยเนี่ยส่วนมากก็คือไม่ได้ทะลุเกราะน้องนั่นเองเนาะและนอกจากนี้เนี่ยยังมีแปะนะคะลดพลังป้องกันนะของศัตรูด้วยนะปกติคือเราจะใช้ในส่วนของแบบ ตัวละคร น้องบิสกิตใช่ไหมในการแบบว่าช่วยตีเนาะหรือว่าเป็นในส่วนของตัวลาเชลใช่ไหมที่มี skill แบบว่าช่วยทำให้ศัตรูนะคะลดพลังป้องกันอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของน้องวาเนสซ่าเนี่ยคือเขาก็จะมีในส่วนของ passive ที่ช่วยลดพลังป้องกันนะ 20% นะคะให้ในส่วนของศัตรูนะหรือว่าถ้าอัปเกรด skill ได้เนี่ยก็จะเป็น 24 คือตัวนี้ค่อนข้างดีนะสามารถเอามาใส่ได้นอกจากนี้มี CC เป็นหินด้วยนะทุกคนก็คือเป็นหินอัตรา 50% อันนี้คืออัพมาแล้วถ้ายังไม่อัพน่าจะประมาณ 45 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็คือมี CC ช่วย support นะหรือถ้าใครไม่มีนะคะในส่วนของตัววาเนซ่านะคะสามารถใส่เป็นน้องเนียได้นะคะน้องเนียก็เป็นอีกตัวหนึ่งละครที่ดีเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยป่วนมากนะทุกคนป่วนมากเพราะว่าเขามีในส่วนของเพิ่ม cooldown skill นะอันนี้คือเกลียดมากทุกคน <laughs> คือเพิ่ม cooldown skill เนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจากที่ skill เนี่ยพร้อมใช้งานไปโดนเด้งไปอีกนะคะแล้วยิ่งมันเหมือนทับซ้อนกันด้วยนะจะไม่แน่ใจว่าจะโดนในหอคอยอ่ะคือเพิ่มไปเป็นนาทีอ่ะทุกคนคือแบบโอ้โหหัวจะร้อนนะตำแหน่งนี้นะคะสามารถเป็นตำแหน่งของ support ได้อย่างเช่นน้องยูอินั่นเองนะยูอีเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคือมีในส่วนของ slow heal นะทุกคนต่อเนื่องนะคะ3 turn เนาะแล้วก็มีเพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพแต่อันนี้อาจจะเล่นแบบผสมนิดนึงก็คือเล่นอาจจะผสมกับแทโออะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็นอกจากนี้ถ้าในส่วนของเมลคีมันตายจริงๆนะคะหรือว่าตัวละครเวทตัวอื่นเนี่ยมันหลับไปก่อนนะคะมีชุบให้ด้วยนะทุกคนคืนฟื้นชีพนะคะเป้าหมายที่ตายนะทุกคนก็คือมีชุบให้สามารถใส่เป็นในส่วนของตำแหน่งยูอีได้แล้วก็ตัวนี้คิดว่าทุกคนน่าจะหากันได้อีวานนะคะเอามาใส่ตำแหน่งนี้ได้เพื่อที่จะกางโล่นะคะอย่างที่บอกว่า ตัวเมลคีมันยืนไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าใส่ตำแหน่งเนี้ย สมมตินะอ่ะยูอินะ อีวานแบบเนี้ยสามารถเล่นได้แล้วก็เข้าเกณฑ์นะคะ คือในส่วนของตัวเวท 3 ตัวนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ใส่ยูอินะคะ ก็ใส่เป็นในส่วนของน้องเนียแบบนี้ก็ได้นะคะ น้องเนียสามารถมี CC เนาะแล้วก็มีในส่วนของการช่วยยืด cooldown ออกไปนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ มีในส่วนของวาเนซ่าสามารถใส่เป็นแก๊งนี้ก็ได้นะคะ แก๊งนี้เนี่ยก็จะเป็นป่วนสายป่วนมากๆเลยนั่นเอง หรือนะคะยังมีหรืออีก หรือว่าตำแหน่งนี้จะใส่โคก็ได้ เพราะว่าโคเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ป่วนนะ เพราะว่าเขามีในส่วนของการแปะนะคะ debuff ระเบิดนะ ซึ่งระเบิดเนี่ยเวลามันระเบิดนะคะ มันก็คือแบบ มัน skill เนี้ยมันจะมีบังคับระเบิดปะทุนะคะทำให้เหมือนฮิตที่โดนอ่ะมันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะ แล้วก็มีไม่สนป้องกันด้วยคือได้ความแรงนะคะ แล้วก็มี 60% ที่มอบอัมพาตอีกนะ ก็คือเป็น CC ซ้อนใน CC นั่นเอง แต่ตัวนี้จะมีความค่อนข้างปั้นยากเนาะ เพราะว่าต้องปั้นไปในส่วนของ speed อ่ะอาจจะไว้ก่อนนั่นเอง หรือยังมีอีก <laughs> คือเยอะมากๆ คือตัวนี้เรียกว่าเป็นทีมทางเลือกนะคะ ขอแค่บังคับเวท 3 ตัวก็คือเล่นได้แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆมีไอรีนสามารถใช้ไอรีนได้ ถึงแม้ว่าตัวไอรีนเนี่ยจะเป็นกายภาพก็ตามแต่เรามีล็อก 3 ตัวตัวนั้นที่เป็นเวทอยู่แล้วนะคะ ไอรีนในจุดเด่นคืออะไรนะคะ 1 คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะคะ และ สามารถฟื้นคืนชีพตัวเองได้ด้วยนะ ดังนั้นคือเขาสามารถ เสกในส่วนของไฟช็อตใช่ไหมไฟช็อตทั้ง2 skill เป็น CC 2 skill ตายเสร็จปุ๊บ ยังอุตส่าห์ตื่นขึ้นมา CC ได้ต่อนะ ประมาณนั้น อันนี้ก็สามารถเล่นได้ ซึ่งต้องบอกว่าทีมมะเร็งเนี่ยเป็นทีมที่สามารถพลิกแพลงได้เรื่อยๆนะมีความแบบว่าค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็คิดว่าสายฟรีอ่ะตัวละครที่จำเป็นจริงๆอ่ะก็คือจะมียอนฮีเมลคีแล้วก็ยูชิน ซึ่งคิดว่าไม่ยากเกินสามารถหาได้ ตำแหน่งยูชินน่ะมันจะไม่ทับกับตำแหน่งในส่วนของเมลคีแล้วก็ยอนฮีข้างบนนะเพื่อนๆสามารถเลือกเมลคียอนฮีแล้วก็ยูชินตรงนี้ได้เลยนะขอพูดไวๆในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่กันหน่อยดีกว่าเนาะในส่วนของเมลคีนะคะอย่างที่บอกคือตัวเนี้ยต้องใส่พลังโจมตีเวทสูงๆทุกชิ้นสามารถใส่เป็นในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดได้นะคะพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้หมดเลยนะแล้วก็เซตที่ใช้นะคะก็จะเป็นในส่วนของผลเข้าเป้าเนาะหรือว่าหรือเยอะมากหรือว่าผู้บัญชาการนะคะเซตนี้นะคะจะมีการช่วยเพิ่มพลังโจมตีอีกนะ ก็คือใส่ครบ4ชิ้นนะคะมีในส่วนของพลังโจมตีทั้งหมดบวก45อัตราการเข้าเป้าเอฟเฟกต์20นะคะดังนั้นเพื่อนๆสามารถใส่ในส่วนของเซตหมอผีนะคะหรือว่าผู้บัญชาการได้เลยเน้นพลังโจมตีนะคะผู้บัญชาการเลยคือขายทิ้งหมดแล้วนะทุกคนได้มาขายทิ้งหมดเลยนะ ก็คือ มีแค่ในส่วนของหมอผีนะคะ ก็ใส่หมอผีไปก่อนตามมีตามเกิดนะ ตัวละครถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของน้องยอนฮีนะทุกคนน้องยอนฮีเนี่ยตัวเนี้ยเราจะเน้นในส่วนของ cri นะคะ ก็คือเป็นตัว damage ดีๆ ตัวหนึ่งเลยนั่นเองยอนฮีสามารถใส่ cri แล้วก็ความเร็วเพื่อเอาไปลงใน arena ได้ด้วย ส่วนของเจนะคะใส่เป็นในส่วนของเซตอัตรา cri นะคะแล้วก็มีไม่สนป้องกันเนาะเป็นในส่วนของความเสียหาย cri นะคะ อัตรา cri เนาะพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตี ตัวนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลเข้าเป้าขนาดนั้น เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราต้องใส่ยูชินนั่นเองนะ และมากันที่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวบังคับตัวที่3เนาะเมลคียอนฮีและยูชินนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ของยูชินเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะคะสามารถทำเซตจริงๆก็ทำได้2อย่างนะคือในส่วนของหมอผีนะคะมันจะมีหมอผีเนาะแล้วก็ผู้ปรับสมดุลตรงนี้นั่นเองนะคือผู้ปรับสมดุลเนี่ยจะค่อนข้างดีมาก เพราะว่า มันจะสามารถทำให้ตัวละครนี้มีต้านทานผลและนอกจากนี้นะคะ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะไม่ติด CC เลย1 turn นั่นเอง และทำไมตัวนี้ต้องไม่ติด CC เลย1 turn นะคะ เพราะว่าในส่วนของ skill ของเขาเนี่ยถ้าเป็น C2 นะคะจะมีขจัด debuff 2 อันนะคะให้กับในส่วนของพันธมิตร3 คน ดังนั้นเนี่ยถ้าหากทีมเรานะคะโดน debuff นะคะใดๆก็แล้วแต่เขาสามารถขจัด debuff ให้ด้วย และตัวของเขาเองเนี่ยสามารถหยุดใช้ skill ขจัด debuff ได้เพราะเขาไม่ติด CC ใน turn แรกเลยนั่นเอง แต่จริงๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แหละจะหมอผีนะคะ หรือว่าจะในส่วนของ ผู้ปรับสมดุลจริงๆก็ได้หมด แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักเจน่าจะเปลี่ยนนะคะเป็นในส่วนของผู้ปรับสมดุลเนาะและถัดมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้ skill ให้ดูดีกว่าเนาะจริงๆคือแบบปรับใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลงหอคอยนะคะ หรือว่า PVE ด่านฝันร้ายด่านปกติอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะผ่านได้ง่ายนะ เดี๋ยวสังเกตเห็นนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะว่าในส่วนของศัตรูนะคะจะติด ทวนกระแสพลังเวทนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ติดกันค่อนข้างเยอะอยู่นะ อันนี้2นะคะ อันนี้2อะไรเงี้ยก็คือติดอันนี้ติด3นะก็ยิ่งติดเยอะนะคะ มันจะแตกได้มากสุดถึง7นะคะ ยิ่งติดเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งทำ damage แบบกรัดก่อนนะคะ หรือว่าแบบ dot ค่อนข้างเยอะนะ ฟึบ อ่ะ เดี๋ยวเสกหินก่อน จริงๆลิ้นนี่ก็ป่วนนะ คือจุดหลักของเราเนี่ยคือจะพยายามทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด CC จนไม่สามารถใช้ skill สู้เราได้นั่นเองนะ อ่ะ เห็นปะมันจะมีเลขขาวขึ้นนะทุกคน ซึ่งเลขขาวตรงนี้เป็นในส่วนของเลขของเมลคีนะ คือไม่เกิน 90% พลังสูงสุดของเมลคีเห็นปะเด้ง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 เต็มเลยนะ คือมันจะมีความยากบ้าง ต้องกดมือเยอะบ้าง หรือต้องเปลี่ยนทีมบ้าง อย่างเช่นในหอคอยอย่างเงี้ย เราอาจจะเพิ่มตัวที่สามารถ heal หรือชุบหรือโล่เข้าไปอย่างเงี้ยทำให้ ในส่วนของทีม CC เราเนี่ยสามารถยืนได้แล้วก็แปะมะเร็งไปเรื่อยๆแล้วสังเกตเห็นว่าเวลาเพื่อนตายเนาะเขาจะโยนมะเร็งนะคะมาให้ตัวที่ยังอยู่แล้วดูดิมันเด้งขนาดเนี้ยคือแบบขอแค่ไปสะกิดต่อมนิดเดียวนะคะเขาก็จะทำการแบบว่า burst นะคะเป็นแบบ dot เนาะเป็นมะเร็งนะคะแบบยิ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 บเป็นเลขขาวเต็มไปหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายนะคะต่อทีมนะคะที่เป็นในส่วนของการที่มีการ heal แบบ heal เรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบค่อยๆ heal ทยอย heal slow heal อย่างเงี้ยหรือว่าชุบอะไรเงี้ยก็จะสามารถใช้ทีมตัวมะเร็งเนี่ย ค่อยๆกัดนะคะค่อยๆแซะเขาได้เนาะและนี่นะคะก็คือเป็นตัวอย่างเนาะของทีมมะเร็งนั่นเองหรือว่าทีม CC dot นะทุกคนคือต้องบอกว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะคะต่างจากในส่วนของทีมกายภาพทีมกายภาพเนี่ยอาจจะค่อนข้างถึกกว่าเนาะแล้วก็ใส่ตัวเพิ่ม buff อะไรเงี้ยเน้น cri นะคะแต่อาจจะต้องทำ damage สูงมากหน่อยนะคะเพื่อที่จะสู้ทีมที่เขาในส่วนของพลังป้องกันเยอะๆนะหรือว่าในส่วนของทีมที่แบบ heal บ่อยๆมีชุบอะไรเงี้ยทีมกายภาพจะแบบหืดขึ้นคอนะคะแต่ว่าในส่วนของทีมที่เป็นเวทนะคะทีมนี้เนี่ยข้อเสียของเขาคือเขายืนกันไม่ค่อยได้นะเขาจะค่อนข้างบางคืออาจจะต้องอัพเยอะในการที่จะสามารถให้ยืนได้แต่ใดๆก็คือถ้าโอกาส CC คุณติดถึงเนี่ยคุณจะสามารถแปะ CC จนฝั่งตรงข้ามไม่สามารถขยับได้แล้วก็ spam damage รวมถึงสแปมมะเร็งเนี่ยไปได้เรื่อยทำให้จะชนะทางนะคะในส่วนของทีมที่เป็นในส่วนของทีมที่ชอบ heal ทีมที่แปะในส่วนของเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มบล็อกอะไรเงี้ยทีมนี้จะค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำ damage ได้สูงมากเขาขอแค่ไปแปะในส่วนของมะเร็งไว้นะแล้วเขาก็ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเด้งเด้งเด้ง damage ไปเองนั่นเองนะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนั่นเองแต่ว่าทีม CC เนี่ยจะมีความที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะเพราะว่ามันหลังๆมาเนี่ยจะเริ่มเจอทีมที่แบบฮิวบ้างแหละเพิ่มพลังป้องกันบ้างเพิ่มบล็อกบ้างตีไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ยในช่วงของพวกฝันร้ายเนาะก็ทีมในส่วนของ CC เนี่ยจะค่อนข้างเล่นได้ง่ายนั่นเองไม่ต้องแบบ ปรับในส่วนของแก้อัตรา cri ไม่ต้องแก้อะไรเงี้ยเยอะแต่ว่าจะเน้นในส่วนของพลังโจมตีแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของผลเข้าเป้าไปเลยนั่นเองนะก็เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วเจอกันใหม่เมื่อมาเหอะเจอไอ